คุณน้ำปรบมือค่ะปรบมือค่ะปรบมือค่ะ นี่คือคลิป recap ซีรีส์สตรีเช่นข้าหาได้ยากยิ่ง EP ที่ 1 เราเพิ่งดูมาสดๆ ร้อนๆ เลยคุณนาเมื่อกี้หัวร้อนอยู่นิดหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าซีรีส์มันสนุกมาก
ได้พึ่งอานิสงส์ของคุณหนูสามจวนสกุลจวงของเรา วันนี้ถึงได้คึกคักกันจริงๆ
สร้างความยุ่งยากให้น้องๆทุกคนแล้ว
อุ้ยแหม นี่แบกรับไม่ไหวหรอก ท่านเป็นนาย พวกเราเป็นบ่าว จะให้เรียกพี่น้องได้อย่างไร
ใครน้องมึงคะ
มีหนำซ้ำ
กฎของโจรสกุลจวงบ่าวไพร่พูดพลังปากลงโทษอย่างไร
อ๊ะ
เรียนคุณหนูสาม
อ๊ะ
บ่าวไพร่พูดพลั้งปาก ก็ควรจะตบปาก
อ๊ะ
ทำไม ท่านยังจะตบข้าเหรอ
เลย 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 ไม่คิดว่ามันจะสนุกขนาดนี้หนึ่งเลย ที่เราโดนตกอันนี้คือต้องอวยยศก่อนนะคะ เปิดมาคือภาพสวยมากหนึ่งภาพ
เหรอ
เรือนนอกมีนายท่านดูแลอยู่
สวยมาก ชุดสวยอะเฮ้ยเรื่องนี้ costume ดีฉากดีภาพดีมากถูกต้องงานภาพคือถูกต้องคุณนะสีคือถูกต้องไฮโซนะดูแพงอะเธอคุมโทนสีได้แพงมากมันดูแบบมันดูเป็น
สี่แห่งสำนักหมอ
feel earth tone อะเธอนึกออกไหมภาพนางมันมีความแบบความตุ่นตุ่นน่ะ
ได้ยินว่า
ดีทรงพลังทรงพลังคุณอา inner ได้ Oh my god pattern ภาพดีมาก ไฮโซ ว้ายภาพสวยฉากสวย ชุดสวย แล้วก็การวาง pattern ตัวละครสวย องค์รวมมันดูแพงมาก ใช้คำว่าแพงก็ไม่เกินจริง โอเคไหมทุกคนลองไปดูว่ามันแพงแบบไหนเราค่อนข้างที่จะชื่นชอบละกัน โทนสีของชุดมันจะเป็นโทนแบบกะปินิดนึง โทนตุ่นๆอะไรแบบนี้ ก็บวกกับการคุมโทนสีที่มันออกเป็นโทนสีน้ำตาลหน่อยๆ ซึ่งเราเรียกโทนไม่ถูกนะ แต่มันออกเป็นแบบน้ำตาลอมแดงนิดนึงอะค่ะ คุณนามันก็จะมีความดราม่าอยู่ข้างในนั้น อีกหนึ่งจุดที่ชอบเลยก็คือ เปิดตัวมานางเอกอีดอกทูล้นทูลายเป็น feel แบบว่ารันทดอะไรแบบนี้ spoil นิดนึงได้ไหมก็คือเหมือนว่านางเอกเกิดมาแล้วมีเหมือนแบบไอเขาเรียกสาวพื้นแดงรองเท้าแดงคริสเตียนลาบูตองอะไรเงี้ยเนอะ สาวเท้าแดงที่ฉันใฝ่ฝันอะไรเงี้ย คือเหมือน feel แบบว่าดวงนางเป็นดวงกาลากินี ถ้าอยู่ในจวนก็คือจะมีความชิบหายวายวอดอะไรเงี้ย นางก็เลยถูกแบบเนรเทศออกไปจากจวนนู่นไปอยู่กับสองคนนะสะใภ้อาสะใภ้อะไรของนางอะแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็คือเยสองคนที่เลี้ยงนางก็คือตุยเย่ นางก็เลยเดินทางมาเมืองหลวงคุณนะกลับมาที่จวน พอกลับมาที่จวนปุ๊บก็คือเป็น feel แบบว่าไม่มีใครชอบนางเอางี้แม้กระทั่งแม่ของนางเอง ก็ไม่ชอบนางแต่ฉันมีความรู้สึกว่าแม่นางจะมีบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างในใจโอเคไหมไม่รู้หรอกว่าจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าว่าแม่นางอาจจะปกป้องนางก็ได้อะไรเงี้ย get feel ปะแต่คือเปิดมาคือแบบเป็น feel แบบว่าทุกคนเกลียดนางอะไรแบบเนี้ยค่ะทุกคนนางก็โดนแบบด่าจืดๆๆแล้วก็โดนแบบแกล้งจืดๆๆอะไรเงี้ยหญิงเธออย่าไปยอมนะคะ เอาอี
ทำลายเรื่องดีๆทำลายงานแต่งของข้า แถมยังมาแย่งเตียงของข้าอีกให้อนุญาต เจ้าเป็นบุตรสาวจากเมียเอกเพียงคนเดียวแต่ข้าคือลูกชายคนเดียวของท่านพ่อนะ ไปไปไปเลยให้พ้นจากสกุลจวง
เอา เธอต้องสวน
ตีแล้วหายโกรธได้เหรอ
เจ้าคิดว่าข้าไม่กล้าเหรอ
ต่อให้คืนนี้ข้าถูกตีตาย
เร็ว เร็ว
แล้ววันพรุ่งนี้รองเสนาหารก็จะรับปาก
เร็ว
เรียกตัวเจ้า
เออ
อนุญาตให้เจ้ามาเป็นเขยจริงๆด้วย
เออ
น้องสี่ช่างฝันหวานนัก
ยังกล้าพูดอีกคอยดูว่าข้าจะตีทีไร
ว้าย feel นั้นมันเป็นอารมณ์นั้นมันมีความอินแบบนั้นเลย get feel ว่าฮะนั่นคือทุกคนต้องไปดูโอเคไหมเสียดายจริงๆที่เรา react ไม่ได้เราค่อนข้างอินโอเคไหมคะตรงนี้ก็คือชอบละที่แบบว่านางเอกเขามีความแบบทรหดอดทนแล้วก็มีคนเกลียดนางเอกเพราะมันจะทำให้นางเอกเนี่ยฮึดสู้ขึ้นมาแต่ก็ต้องรอดูว่านางเอกจะสู้คนไหมคาดหวังพอสมควรแต่เราว่าจริตค่อนข้างได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมจริตนางเอกเปิดตัวมาก็คือเป็น feel แบบ
ตอนนี้ คงต้องเรียกเขาว่าพี่เขยแล้ว คุณหนู คุณหนู
<laughs> เกลียดจริต อย่างนี้คุณนาเป็น feel จิกกล้องเป็น feel แบบว่ารอฉันเถอะแล้วหลังจากนี้เราจะได้เห็นกีกันอะไรเงี้ยเนื้อออกมาหนึ่งกลุ่มอันนี้ชอบแล้วก็ พระเอกก็แอบตกใจกับพระเอกนิดนึงถ้าใครชื่นชอบพระเอกที่เป็นแบบว่าธงแดงอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบเพราะว่าพระเอกก็คือแทงเลยแล้วบทนางแทง
ริเริ่มขอคำสั่งตรวจสอบยึดทรัพย์สังหารคนไปมากมายที่แท้ก็คิดจะฮุบเอาไว้เอง
ระวังคำพูดด้วย ท่านสมคบพรรคพวกเผยทุจริตประพฤติมิชอบเดิมควรถูกทรมานในคุกหลวง วันนี้หลานมาส่งท่านไปสบายขอให้เดินทางอย่างสงบเถิด
เลยนี่คือพระเอกโซคุณน้าเป็นไงแทงจึ้งเข้าไปหนึ่งแมตช์นี่ซะ what the นี่หรอพระเอก get feel ปะแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีเหตุผลเข้ามารองรับเราว่าทำไมนางต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็เลยรู้สึกว่าก็น่าสนใจดีนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ชอบพระเอกธงเขียวเท่าไหร่เพราะธงเขียวมันจะอ้วกเจอธงแดงก็น่าสนใจแล้วก็บวกกับนางเอกดูเหมือนจะมีอะไรเอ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 อยู่แล้วก็พระเอกก็ดูเหมือนจะเอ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 อะไรเงี้ยแล้วก็ดูทรงเหมือนว่านางน่าจะทันกันเพราะข้างใน story ที่เราดูมาข้างใน EP 1อ่ะเหมือนแบบด้วยสายตาและด้วยสิ่งที่เขาสื่อสารกันมันดูเหมือนว่าตอนหลังๆพวกนางน่าจะต้องแบบร่วมมือกันอะไร something หรือเปล่าเพราะว่าดูทรงพระเอกก็ไม่ได้ชอบจวนนี้เท่าไหร่หรอกมั้งเพราะพระเอกก็เหมือนตามสืบเรื่องราวข้างในจวนนี้อยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็บวกกับนางเอกที่แบบเป็นต้นเหตุทำให้เยอาสะพ้ายเยน้าสะพ้ายอะไรของนางตายไปด้วยอะไรเงี้ย get feel ป้านางก็เหมือนแบบเอ๊ะยังไงนะยังไงนะอะไรเงี้ยนางเอกก็ดูเหมือนมี เรื่องราวอะไรปิดบังปะไม่รู้ไงเพราะเปิดเรื่องมาตอนแรกนางเอกอยู่กับอีสองคนนั้นใช่ไหมแล้วอีสองคนนั้นก็คือจะเอานางเอกไปขายซ่องพอจะเอานางเอกไปขายซ่องปุ๊บมันก็จะมีการแบบมา เสร็จตัดภาพไป1เดือนต่อมานางเอกก็มาที่จวนนี้เลยไงเรื่องราวหลังจากนั้นคือเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนึกออกปะนางเอกอาจจะ อย่างนี้ไหมล่ะไม่รู้โอเคไหมคะทุกคนก็ต้องรอดูกันต่อไปโอเคไหมแต่โดยรวมแล้วเราชอบมากนะคะนี่คือแค่ EP แรกเท่านั้นฉันไม่รู้ว่าพวกเธอจะชอบคลิปแนวนี้ไหมแต่เราก็จะพยายาม insert ที่เราถ่ายมาให้ละกันไม่รู้โดนบล็อกหรือเปล่าโอเคไหมคะทุกคนตามนั้นจ้าฝากไว้เท่านี้ละกันนะคะทุกคนกับคลิป recap ก็งงๆอยู่เหมือนกันไม่มีสคริปต์แล้วก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อย ฉันก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยนั่นแหละ แค่นี้เนาะแค่นี้ละกันถือว่ามาประเดิมละกันคุณนะ <laughs> คอมเมนต์หน่อยละกันว่าไปต่อไหมแบบคลิปอย่างเงี้ยไปต่อไหม ไปต่อก็ได้หรือไม่ไปต่อก็ไปต่อก็ได้เนาะโอเคอ่ะลองดู เท่านี้คุณนะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย